นางทักษิณนำชาวบ้านร้องทุกข์ระบบประปาหมู่บ้านสร้าง4 ปียังใช้งานไม่ได้เป็นอนุสาวรีย์ประปาไร้ประโยชน์ชาวบ้านต้องใช้เงินเดือนผู้สูงอายุซื้อน้ำใช้ถังละ300 บาทใช้ได้2 วันน้ำก็หมดแล้วต้องซื้อน้ำต่อเนื่องทำให้เดือดร้อนหนักมากขณะที่นายอำเภอขุนหาญได้สั่งการให้ช่วยเหลือชาวบ้านด่วนแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ระบบประปาหมู่บ้านจองกอหมู่2หมู่10ตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนายยนต์สมเพชรอายุ52ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านโนนทองหลางและนางทักษิณเลิศศรีอายุ61ปีพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านโนนทองหลางและบ้านกองกอได้นำผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบสภาพของประปาหมู่บ้านจองกอซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านโนนทองหลางโดยระบบประปาหมู่บ้านจองกอตั้งเป็นแท้งน้ำสูงจากพื้นประมาณ20เมตรมีเครื่องปั๊มน้ำระบบกรองน้ำมีการต่อสายไฟฟ้าเข้ามาแต่ไม่มีมิเตอร์ไฟฟ้ามีการล็อกกุญแจเอาไว้อย่างแน่นหนามีการทำรั้วลวดน้ำล้อมรอบบริเวณเอาไว้ภายในบริเวณที่ตั้งระบบประปามีวัชพืชขึ้นรกเต็มพื้นที่ไม่มีการดูแลรักษาและระบบประปาไม่สามารถใช้การได้แต่อย่างใดจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าระบบประปาแห่งนี้สร้างขึ้นตามโครงการส่งเสริมสังคมน่าอยู่และพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมก่อสร้างประปาหมู่บ้านหมู่ที่2และหมู่ที่10ตำบลกันทรอม โดยมีหลักการและเหตุผลเนื่องจากบ้านจองกอหมู่ที่2และบ้านนงทองหลางหมู่ที่10จำนวน216ครัวเรือนมีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดความขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคราษฎรในหมู่บ้านมีน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันจึงได้จัดทำโครงการก่อสร้างประปาหมู่บ้านแบบบาดาลขนาดกลางทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีน้ำประปาที่สะอาดและปลอดภัยอุปโภคบริโภคเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในภาวะขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน เพื่อประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีน้ำใช้อย่างเพียงพอระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2561 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2562 แต่ว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แต่อย่างใด นางทักษิณเลิศศรีอายุ 61 ปีตัวแทนชาวบ้านได้เล่าว่าพี่น้องชาวบ้านหมู่ 2 หมู่ 10 บ้านโนนทองหลางและบ้านจองกอได้รับความเดือดร้อนมากมีปัญหาระบบน้ำประปาแห่งนี้มาหลายปีแล้วตนได้รับเงินเดือนผู้สูงอายุ 600 บาทต่อเดือนตนจะต้องนำเอาเงินมาซื้อน้ำถังละ 300 บาทจากพ่อค้าที่นำเอามาขายซึ่งใช้ได้เพียง 2 วันน้ำก็หมดแล้วเงินเดือนผู้สูงอายุ 600 บาทซื้อน้ำใช้ได้เพียง 2 ถังเท่านั้นไม่เหลือเงินไปซื้ออาหารกินประทังชีวิตในครอบครัวจะต้องหาเงินมาซื้อน้ำใช้อย่างต่อเนื่องทุกเดือนไม่ได้ซื้อกับข้าวกินซื้อแต่น้ำใช้แต่น้ำก็ไม่พอใช้ประปาสร้างมานาน หลายปีแล้วแต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้ตนจึงขอร้องเรียนว่าขอให้ทางราชการได้ให้มาช่วยลูกบ้านหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 10 ด้วยขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้จะเริ่มขาดน้ำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนทุกปี ฝนทิ้งช่วงจึงทำให้ไม่มีน้ำใช้ระบบประปาก็ใช้ไม่ได้สร้างมานานหลายปีแล้วชาวบ้านเห็นว่าการสร้างระบบประปาหมู่บ้านจองกอเป็นการสร้างระบบประปาหมู่บ้านเอาไว้เป็นอนุสาวรีย์เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ใช้งานประปาหมู่บ้านแห่งนี้น่าจะสร้างเป็นอนุสรณ์ระบบประปาหมู่บ้านมากกว่า นายยนต์สมเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 บ้านโนนทองหลางได้กล่าวว่าในอำเภอคนก่อนได้แจ้งไว้ว่างบประมาณก่อสร้างหมดแค่นี้หลังช่วงนายอำเภอก็ได้ย้ายไปที่อื่นทำให้ระบบประปาหมู่บ้านจองกอไม่สามารถใช้งานได้ตนได้พยายามติดต่อกับหน่วยงานต่างๆแต่ติดขัดอยู่ที่ว่าไม่ทราบว่าเป็นโครงการจังหวัดหรือเป็นโครงการของอำเภอซึ่งตนได้ไปสืบมาจนรู้แน่ชัดว่าเป็นของจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดศรีสะเกษได้โอนมาให้อำเภอขุนหาญตนจึงได้ติดต่อไปยังเทศบาลตำบลกันทรอม ซึ่งปลัดเทศบาลตำบลกันทรอมได้แนะนำวิธีการให้ไปแจ้งเอามิเตอร์ไฟฟ้ามาลงไว้ ทางเทศบาลตำบลกันทรอมจะได้ให้ช่างประปาที่อุบลราชธานีมาลองเครื่องให้ตนจึงขอให้ทางเทศบาลตำบลกันทรอมออกมาเป็นพี่เลี้ยงให้เพราะว่าชาวบ้านไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องเหล่านี้เกรงว่าจะใช้เครื่องเหล่านี้ไม่ได้อาจจะพังเสียหายได้เนื่องจากระบบประปาแห่งนี้สร้างมานานประมาณ 3-4 ปีแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดกับชาวบ้านหมู่ 2 และหมู่ 10 แต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานต่อไปอีกด้วยว่าต่อมานายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอขุนหาญได้สั่งการให้นายไพฑูรย์คล้ายมั่งปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญและนางจตุเพชรบุญเนตรปลัดอำเภอฝ่ายงานความมั่นคงพร้อมด้วยนายวัฒนาขันบรรจงช่างโยธาชำนาญการสำนักงานเทศบาลตำบลกันทรอม ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายทิพย์เลิศศรี นายกเทศมนตรีตำบลกันทอมมาพบกับชาวบ้านและได้ร่วมกับนายยนต์สมเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่10กับชาวบ้านร่วมกันตรวจสอบสภาพของระบบประปาของหมู่บ้านจองกอ นายไพฑูรย์คล้ายมั่งปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญได้กล่าวกับชาวบ้านว่าอำเภอขุนหาญรับทราบว่าพี่น้องได้ประสบปัญหาเรื่องระบบประปาหมู่บ้านจองกอก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่สามารถดำเนินการใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ปี 2562 ตนจึงได้ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วในขั้นต้นคงจะต้องมีการไปขอใช้มิเตอร์ไฟฟ้าจะได้ทำการทดสอบดูก่อนว่าระบบต่างๆมันจะสามารถใช้การได้หรือไม่หากได้มิเตอร์ไฟฟ้ามาแล้วจะทดสอบระบบ เครื่องต่างๆหากพบว่าพังก็จะได้ดำเนินการตรวจสอบซ่อมแซมซึ่งงบประมาณก่อสร้างแห่งนี้เป็นงบประมาณของจังหวัดศรีสะเกษโดยโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเมื่อก่อสร้างเสร็จก็ได้ทำการมอบให้กับ2ส่วนคืออำเภอขุนหาญและเทศบาลตำบลกันทรอมแต่ปรากฏว่าทางเทศบาลตำบลกันทอมก็ยังไม่ได้รับมอบอย่างเป็นทางการซึ่งทางเทศบาลกันทอมก็ยืนยันว่าจะรับโอนแล้วก็จะไปดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการระเบียบบริหารระบบประปาโดยจะมีการจัดซื้อจัดจ้างเตรียมแต่งตั้งพนักงานจัดเก็บอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดเหล่านี้คาดว่าต้องดำเนินการโดยใช้เวลาประมาณปีหน้า นายไพฑูรย์คล้ายมั่งได้กล่าวต่อไปว่าในช่วงนี้ตนก็อยากขอให้พวกเราช่วยกันแก้ปัญหาก่อนโดยการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าและทำการทดสอบระบบ ประปาเพื่อให้ได้ผลประการใดแล้ว ก็จะให้พวกเราได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการภายในหมู่บ้านก่อนว่าใครจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่จัดเก็บเงินราคาใช้น้ำประปาหน่วยละเท่าไหร่ดูประมาณส่วนนี้แก้ปัญหาในเบื้องต้นไปก่อนซึ่งคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงนี้จะต้องให้ผู้ใหญ่บ้านได้ดำเนินการก่อนโดยพรุ่งนี้ให้ไปติดต่อขอใช้มิเตอร์ไฟฟ้ากับสำนักงานไฟฟ้าขุนหาญ ซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ700 บาทจากนั้นให้รายงานไปทางอำเภอในรอบต่อไปก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกลางระหว่างอำเภอและหมู่บ้านเตรียมรับมอบถ่ายโอนภารกิจระบบประปาหมู่บ้านจองกอต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่า เมื่อชาวบ้านได้รับฟังการแนะนำการแก้ไขปัญหาจากนายไพฑูรย์คล้ายมั่งปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญแล้วก็เห็นด้วยซึ่งทางด้านนายวัฒนาขันบรรจงช่างโยธาชำนาญการสำนักงานเทศบาลตำบลกันทอมซึ่งได้รับมอบหมายจากนายทิพย์เลิศศรีนายกเทศมนตรีตำบลกันทอมให้มาพบกับชาวบ้านได้แจ้งให้ชาวบ้านทุกคนทราบเงินค่าดำเนินการขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าจำนวน700 บาทนั้น นายทิพย์เลิศศรีได้รับทราบแล้ว และจะขอเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเต็มที่ต่อไป
พี่น้องนั่นแหละหมู่2หมู่10ค่ะ เพราะว่ามีปัญหามาหลายปีแล้วค่ะ พอดีเงินเดือน600เนาะ
เงินเดือนอะไร 600ครับ
เงินเดือนผู้สูงอายุ600ทีนี้น้ำก็ถังละ300แล้ว ซื้อ2วันก็หมดไปแล้ว600มันไม่เหลือค่ะ ไม่ได้ซื้อกับข้าวเลย ซื้อแต่น้ำก็ไม่พอใช้
ครับ
ว่าสร้างมาหลายปีแล้วมีปัญหามันไม่ได้ใช้สักที
แล้วทำยังไงครับทีนี้ครับ
นั่นแหละร้องเรียนว่าให้ช่วยหน่อยให้ทางการพอช่วยได้ให้มาช่วย ลูกบ้านนะคะหมู่2หมู่10นี่
ครับ
ค่ะ เดือดร้อนอย่างหนักแล้วค่ะน้ำ
แถมแท้งประปาก็ใช้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะแถมประปาก็ใช้ไม่ได้ สร้างมาหลายปีแล้วสร้างไม่ได้ ไม่ได้ใช้
แล้วคิดว่าเขา ครับเขาสร้างไว้ทำไมครับ
ใช่ สร้างเป็น อนุสาวรีย์เพราะว่าถ้า สร้างให้ชาวบ้านใช้ก็ต้องได้ใช้แล้ว อันนี้น่าจะสร้างเป็นอนุสาวรีย์เนาะเป็นอนุสรณ์
ท่านนายอำเภอคนก่อนได้แจ้งไว้ว่า งบประมาณหมดแค่นี้นะครับ เพราะว่า ช่วงพักหลังมาท่านก็ย้ายไปที่อื่นก็เลย ดำเนินการต่อก็ติดตามอยู่ประจำเลยครับ แต่หากว่ามันติดขัดที่ว่า เป็นโครงการของจังหวัดหรือว่าของอำเภอ ทีนี้ก็ได้ไปสืบมาจนรู้แน่ชัดว่าเป็นของจังหวัดและจังหวัดก็โอนมาให้อำเภออีกทีหนึ่ง ก็ กำลังติดต่อไปกับเทศบาลแล้วก็ท่านปลัดได้แนะนำวิธีให้ ไปแจ้งเอามิเตอร์ไฟฟ้ามาลงก่อน แล้วก็ ท่านปลัดจะ ชวนช่างประปาที่อยู่จากอุบลมาลองเครื่องนะครับ
ปลาต่อถึงบ้านใครบ้างครับ หรือยังไม่ได้ต่อขยาย
ก็แค่เดินท่อไว้
เดินท่อไว้เนาะ
ค้างอีกนะคะห้าม
ห้ามค้างนะ
ค้างอีก ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จจงช่วยกัน
ของเรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนเยอะไหม
เยอะค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าสูบน้ำเนาะ
ค่ะ
ทุเรียนก็ใช้น้ำเยอะเนาะ
ค่ะทุเรียนก็ใช้น้ำเยอะ
เดี๋ยวถ้ามันดีนะผมว่าไม่น่าเกิน3 เดือน6 เดือนหรอก นะครับทำเรื่องรับแล้วว่ามันเกิดจากปัญหาตรงนี้เนาะ
เสานั้นก็มี สองสาม ครับผม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเราก็ชี้จุดว่ามิเตอร์จะอยู่ตรงไหน ถ้าเข้ามาก็ต้องประสานเราเนาะ
เสาอาจจะติดกับเสา
โดนแดดโดน
พี่น้อง
ยิ้มไม่ออกไม่มีน้ำใช้ กลัวน้ำมากเลย
ช่วงนี้ก็เลยให้เราแก้ปัญหาก่อน นะครับโดยการ ติดมิเตอร์ แล้วก็ทดสอบระบบ นะครับแล้วก็เมื่อได้แล้วยังไงแล้วก็เราก็ต้องเตรียมแล้วช่วงนี้อาจจะให้มีการจัดคณะกรรมการภายในของหมู่บ้านก่อน ว่าใครจะเป็นหน้าที่จัดเก็บกำหนดราคาเท่าไหร่เท่าไหร่